SMG News
SMG News Channel ในช่วง SMG News พบกับตุ๊กตาพิชมน บริษัท เอ็น เอส เค Steering System จำกัด รับรางวัล TCC Environment Activity Award
บริษัทสยาม เอ็น เอส เค Steering System จำกัด ได้รับรางวัล TCC Environment Activity Award จาก President ของ Yamaha Daihatsu Engineering and Manufacturing และหัวหน้ากลุ่มย่อย ที ซี ซี จากบริษัท วาย ไอ ซี Asian Pacific Corporation ซึ่งเป็นโครงการที่จัดขึ้นโดยกลุ่มความร่วมมือ Toyota Toyota Cooperation Club จากการที่บริษัทผ่านเกณฑ์การประเมินสัมฤทธิ์ระดับดีเยี่ยม ในการบริหารงานภายในกระบวนการผลิต เพื่อการมีส่วนร่วมลดการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ ทั้งนี้ถือเป็นหนึ่งใน แปด บริษัทที่ได้รับรางวัลจากบริษัทที่เข้าร่วมการประเมินทั้งสิ้น หกสิบหก บริษัทเมื่อเร็วๆนี้
บางกอกโคมัตสึโฟล์คลิฟต์รับรางวัลเหรียญทองแดง รางวัล Thailand Kaizen Award สองพันยี่สิบสอง
เมื่อเร็วๆนี้ บริษัทบางกอกคอมสึโฟล์คลิฟต์จำกัด คว้าเหรียญทองแดง Thailand Kaizen Award สองพันยี่สิบสอง จากผลงานไคเซนประเภท Kaizen Suggestion System ภายใต้ชื่อผลงานเครื่องบริหารมือสุญญากาศ ปั๊มปั๊ม ซึ่งเป็นผลงานสร้างสรรค์จากคุณสอนพิสิทธิ์ไทยบรรจง ซึ่งจัดขึ้นโดยสมาคมส่งเสริมเทคโนโลยีไทยญี่ปุ่น ณ ศูนย์นิทรรศการและการประชุมไบเทคบางนา ทั้งนี้ บี เค ซี ได้มุ่งมั่นพัฒนาทักษะกระบวนการทำงานอย่างมีประสิทธิภาพ และส่งเสริมการทำงานอย่างมีส่วนร่วม และความคิดสร้างสรรค์ของพนักงานทุกระดับ เพื่อให้การมีส่วนร่วมขับเคลื่อนองค์กร และพัฒนาองค์กรอย่างยั่งยืนต่อไปในอนาคต พร้อมยกระดับการให้บริการเต็มที่สูงสุด